สวัสดีครับ ผมหมอท็อปนะครับ และนี่คือ Doctor Top Channel ครับ รายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับวู้ฮู้ วันนี้ครับก็มาอยู่ในช่วงคีโตง่ายๆ สไตล์หมอท็อปแบบเช่นเคยครับ แต่วันนี้เราจะมาแบบ ketogenic diet ที่สามารถจะรักษาโรคความดันได้นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดใครอยากที่จะหายความดัน ไม่อยากที่จะทานยาไปตลอดชีวิตนะครับ ผมบอกเลยครับว่าในคลิปนี้นะครับท่านสามารถนำไปทำตามได้ครับทำแบบนี้ที่ผมจะบอกเนี่ย3เทคนิคเนี่ยนะครับที่ จะช่วยลดความดันของท่านเนี่ยให้อาจจะเข้าสู่ภาวะปกติได้เลยนะครับภายใน 14 วันนะครับ ลองทำดูครับ ว่าเป็นยังไงบ้างแล้วก็ทำได้ผลอย่างไรเนี่ยอย่าลืมมาแชร์กันนะครับ ข้อแรกเลยนะครับ ถ้าเกิดท่านอยากที่จะความดันลดนะครับ อาหารครับข้อแรกคืออาหารนะครับ อาหารที่ผมแนะนำให้ท่านเลือกทานนะครับ ก็คือ ketogenic diet และ low carb diet นั่นเองนะครับสองแบบนะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่ถนัดทาน ketogenic diet นะครับ สามารถเลือกทาน low carb diet ได้นะครับ ketogenic diet ก็คือการทานแป้งต่ำน้อยกว่า 20 กรัมต่อวันนะครับ แต่ถ้าเป็น low carb diet เนี่ยก็ประมาณ 100 กรัมต่อวันนั่นเองนะครับ ฟังแล้วยากเนาะ ฟังแล้วงงเนาะ ก็ถ้าเราเปรียบเทียบก็คือข้าว1ทัพพีอะครับ1ทัพพีก็คือข้าว 20 กรัม เอ้ยก็คือแป้ง 20 กรัม หรือคาร์โบไฮเดรต20 กรัมนั่นเองนะครับ ก็คิดง่ายๆประมาณนี้นะครับ หรือว่าแอปเปิล1ลูกก็คือ คาร์โบไฮเดรตประมาณ 20 กรัมนั่นเองนะครับ เราก็จะต้อง ลดตัวแป้งและน้ำตาลลง เมื่อไหร่ก็ตามที่เราลดตัวแป้งและน้ำตาลลงเนี่ยนะครับ เรื่องของความดันของเราก็จะลดลงตามนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีอาจจะมีปัสสาวะบ่อยหน่อยในช่วงแรกในช่วงนะครับ2สัปดาห์แรก แต่ว่าความดันท่านก็จะเริ่มลดลงทีละนิดทีละนิดเหมือนนักเรียนในคลาสที่ผมดูแลอยู่นั่นเองนะครับ ข้อที่2ครับ ข้อที่2ครับ ข้อที่ 2 ก็สำคัญมากๆครับ นั่นก็คือเรื่องของการเลือกเกลือครับ ฟังไม่ผิดครับ เรื่องของการเลือกเกลือ บางคนอาจจะได้ยินมาว่าการเป็นความดันสูงห้ามทานเกลือ จริงๆ แล้วมันไม่ได้ถึงกับห้ามทานเกลือนะครับ เพียงแต่ว่าเกลือบางชนิด ฟังตรงนี้เลยนะครับ เกลือบางชนิดจะทำให้ท่านความดันสูง และเกลือบางชนิด ก็อาจจะเขาไม่เรียกว่าก็อาจจะไม่ได้ทำให้ท่านความดันสูงเท่าไหร่นะครับ เกลือที่มักจะทำให้ท่านมีปัญหาเรื่องความดันนะครับเขาเรียกว่า refined salt นะครับ ก็คือเป็นเกลือที่ผ่านกรรมวิธีต่างๆ นั่นเองนะครับ เกลือที่ผ่านกรรมวิธีต่างๆ นั่นน่ะก็คือเกลืออะไรก็พวกเกลือป่นเกลือผงที่ผสมไอโอดีนนั่นแหละครับ เกลือพวกนี้ถ้าเราทานมากๆเนี่ยความดันจะสูง แล้วเกลืออะไรล่ะที่ทานแล้วเนี่ยมักจะไม่ค่อยมีผลต่อความดันมากนะก็คือทานได้พอประมาณนะครับ ไม่ใช่ให้ไปทานเยอะเท่าไหร่ก็ได้ แต่ให้เลือกทาน นั่นก็คือเกลือที่เขาเรียกว่า unrefined salt นะครับ พวกเป็นดอกเกลือนั่นเองครับ พวกจะเป็นเกลือสีขาว เกลือชมพูหรือเกลือดำก็ได้นะครับ แบบนี้ครับ เกลือกลุ่มนี้เนี่ยเป็นเกลือที่ไม่ค่อยผ่านกรรมวิธี ซึ่ง ดีต่อสุขภาพ และท่านไม่ต้องกลัวครับ ถ้าเกิดท่านทาน low carb diet ทาน ketogenic diet นะครับ การทานเกลือเนี่ยจะมีผลต่อความดันน้อยมากนะครับ แล้วก็มีผลต่อไตน้อยมาก แต่ถ้าท่านทานน้ำตาลสูงๆ ทานแป้งสูงๆ แล้วทานเกลือสูงๆ แบบนี้ไตพังนะครับ เพราะฉะนั้น จำไว้เลยนะครับว่าถ้าอยากหายความดันนะครับ แล้วก็อยากมีสุขภาพดี ทาน low carb diet ทาน ketogenic diet และเลือกเกลือแบบนะครับ unrefined salt unrefined salt คือเกลือที่ไม่ค่อยผ่านกรรมวิธีนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกลือแบบดอกเกลือเกลือสีขาว เกลือชมพูหรือเกลือดำก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่ชอบแต่เกลือผงผงป่นๆที่ผสมไอโอดีนลดได้ลดเบาได้เบานั่นเองครับ แล้วมาต่อกันครับข้อที่3ครับ อันนี้ key สำคัญอยู่แล้วครับ นั่นคือการนอนครับ มีการวิจัยเลยครับว่าถ้าเกิดท่านนอนได้ไม่ดีแล้วก็มีปัญหาแน่นอนครับเรื่องของความดัน เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านจะพบเสมอว่า ถ้า จะต้องไปพบคุณหมอตอนเช้าเนี่ยคุณพยาบาลก็จะต้องบอกว่านอนให้ดี นอนให้พอ นอนให้พอเพียงนะครับ และเทคนิคการนอนที่สำคัญนะครับ และเวลานอนที่ยอดเยี่ยมเนี่ยก็คือนอน4ทุ่มตื่น6โมงเช้าแบบนี้ครับ ก็จะทำให้ความดันท่านลดลง ความดันท่านดีขึ้น การเข้านอนอย่างมีทั้งคุณภาพและปริมาณนะครับ เวลาก็ต้องถูกต้องปริมาณก็ต้องเหมาะสมประมาณ 7-9 ชั่วโมงนั่นเองนะครับ ซึ่งผมว่าก็จะมีเขาเรียกว่ามีเทคนิคเรื่องของการนอนต่างๆเนี่ยที่ผมเคยให้ความรู้แล้วอยู่ในช่อง Dr. Top Channel ก็สามารถไปดูได้นะครับ ก็ลองทำแบบนี้ดู 14 วันนะครับ ผมคิดว่า น่าจะมีสุขภาพและความดันที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับ และต้องบอกนี่ฮะว่าตอนนี้ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ ในเรื่องของนะครับ คลาส Ketogenic Diet และ MFM เนี่ยตอนนี้นะครับ สมัคร 1 คลาสแถมคลาสการนอนหลับนะครับ Perfect Sleep Master Class ฟรี 12,900 บาทนะครับ ใครสนใจพิมพ์สนใจเลยนะครับ เฉพาะเดือนกุมภาพันธ์นี้เท่านั้นนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ในเดือนนี้ครับผมได้จัดนะครับโบนัสคลาสพิเศษนะครับ Perfect นะครับ Perfect Sleep Master Class นะครับก็คือเป็นคลาสที่จะช่วยทำให้ท่านเนี่ยมีการนอนที่ยอดเยี่ยมนะครับมากกว่าเดิมแน่นอนนะครับ ก็จะมีเทคนิคทั้งหมดเนี่ยนะครับ 21 เทคนิคนะครับ 21 วันนะครับทำตามไปเรื่อยๆนะครับ ผมมั่นใจว่าการนอนของท่านเนี่ยจะต้องดีขึ้นแน่นอนนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับท่านที่อยู่ใน ketogenic และ Metabolic Flexibility เนี่ยอันนี้เนี่ยได้ฟรีไปเลยอยู่แล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยู่แล้วนะครับ ทั้ง 1,700 ท่านเอาไปเลยฟรีๆผมให้อย่างที่ผมเคยบอกครับ ถ้าท่านให้ผม 1 ผมคืน 10 ถ้าท่านให้ผม 10 ผมคืน100แน่นอนนะครับ ส่วนท่านที่นะครับ กำลังตัดสินใจว่าจะสมัครหรือเปล่านู่นนี่นั่นโน่นคีโตกับ MFM นะครับ อันนี้แล้วแต่เลยนะครับ ถ้าเกิดท่านยังไม่สะดวกก็สามารถดูใน Dr. Top Channel ได้นะครับ ผมมีสอนฟรีอยู่1,000กว่าคลิปนะครับ ก็สามารถที่จะไล่ดูได้ แต่ถ้าอยากมาเป็นครอบครัวเดียวกัน มาลุยไปด้วยกัน มามีเพื่อนที่แบบ เขาเรียกอะไรอ่ะอยู่รวมกลุ่มไปด้วยกันแล้วก็ลุยไปข้างหน้าด้วยกันมีความสำเร็จไปด้วยกันก็เรียนเชิญได้แล้วก็สำหรับในเดือนนี้ครับท่านก็จะได้รับนะครับคลาสฟรีเช่นกันนะครับก็คือตัว Perfect Sleep Master Class ซึ่งมีราคานะครับ 12,900 บาทฟรีๆไปเลยนะครับสำหรับเดือนนี้นะครับเพราะว่าเดือนหน้าเราก็จะปิดคลาสนี้แล้วนะครับเดือนนี้ก็เอาไปฟรีๆเลยนั่นเองนะครับก็ง่ายๆครับสมัครคีโตเจนิคหรือสมัคร MFM 9,900 บาทแต่ว่าได้ฟรีนะครับ Perfect Sleep Master Class 12,900 บาทนั่นเองนะครับคือแบบโอ้โหโคตรจะคุ้มจี๊ดๆนะครับก็ อันนี้แล้วแต่เลยครับเอาที่สะดวกนะครับไม่ว่ากันถ้า แล้วก็ยังมีเพิ่มอีกนิดนึงด้วยครับสำหรับวาเลนไทน์กับมาฆบูชานี้ครับเรียกว่าโปรคู่บุญกันไปเลยทีเดียวแล้วกันนะครับก็ตั้งแต่วันนี้เลยแล้วกันครับ12 13 14 15 16 5 วันแล้วกันเนาะผมให้เวลา5วันถ้าท่านมาสมัครเป็นคู่ครับก็จะได้ส่วนลดพิเศษซึ่งสอบถามได้ที่แอดมินเลยแล้วกันนะครับก็ถ้ามาคู่จะเป็นเพื่อนจะเป็นแฟนจะเป็นพี่จะเป็นน้องจะเป็นใครก็ได้นะครับจะเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณลูกนะครับได้หมดนะครับมาคู่ก็จะได้ลดราคาพิเศษนั่นเองนะครับก็สอบถามราคาได้ที่แอดมินเลยนะครับและทั้งคู่ก็จะได้คลาสพิเศษเหมือนกันก็คือ Perfect Sleep Master Class นะครับซึ่งมีราคา 12,900 บาทไปฟรีๆเลยนั่นเองนะครับโอเคครับแล้วมาเจอกันในคลาสครับสวัสดีครับบ๊ายบาย